คู่หูคู่งาม กลับเข้ามาแล้วจ้านะครับ
ค่ะ
หลังจากที่เราไปเถียงเรื่องเปียกปูนและขนมคนทีมา ก็ยังหาข้อตกลงกันไม่ได้ <laughs> เออ
ไม่คุณผู้ชมถ้าใครอยู่ใต้อะ โทรมาบอกหมอกล้วยหน่อยหมอกล้วยไม่ได้ยินเลยไม่เคยมีเลยขนมเปียกปูนสีดำมีแต่ขนมคนดีสีดำ
เออ เออ นะ คุณผู้ชมทางบ้านตกใจใช่ไหม บางคนนะเจอแต่สีดำอย่างผมเนี่ยสีดำแต่สีเขียวก็เคยเจอเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นขนมที่ขนมโบราณอ่ะมันคือหากันง่ายอยู่แล้วแต่ผมก็ตกใจที่พี่กล้วยไม่เคยเห็นสีดำผมงงนะ
อืม ไม่มี
นะเดี๋ยวเรามา
ที่บ้านเขาเรียกขนมคนที
เดี๋ยวค่อยว่าเรื่องขนมต่อแต่ตอนนี้สายหน้าไมค์มาแล้วพี่กล้วยมา
มามา
รับสายกันดีกว่านะจ๊ะ
จ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยเสียงสายจางคุณแม่สีนวลเปล่าครับ
ใช่ค่ะ
แม่สีนวลจ๋าโทรมาจากไหน
โทรมาจากตำบลชะอมอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรี
ชอบมากเลยบอกละเอียดยิบเลยนะฮะจังหวัดสระบุรีคุณแม่จ๋าเดี๋ยวเรามาทวนวันเดือนปีเกิดกันก่อนเนาะเผื่อมีตรงไหนคาดเคลื่อนอ่ะคุณแม่เกิดวันอาทิตย์ใช่ไหมครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
1 ตุลา
ค่ะ
2493
ค่ะ
อายุ73 ปี
ค่ะ
อ่ะตรงปีนี่แหละเมื่อกี้พี่กล้วยมีเอ๊ะ
ปีขานนะแม่
ปีขานหรือปีฉลูแม่จำแม่ชัวร์กับปีตรงนี้ไหมครับ
ค่ะ
ฮัลโหล
มัน แต่แม่บอกว่ามันปีฉลู
คือคุณแม่ของแม่บอกมาใช่ไหมฮะ
ถ้าไม่เกิดปี ถ้าเกิดปีฉลูจริงๆมันต้องเป็น2492
ค่ะ
คือถ้า
อ๋อ เอาอย่างนั้นคงจะเป็นปีขาน
อ่ะ
รุ่นคนโบราณเขาไม่ค่อยจะรู้หนังสือกันอ่ะ
แต่จำวันเกิด
ได้
เขาเขียนไว้แบบนี้พ่อเขียนไว้ให้
แม่นใช่ไหมแม่
ได้ครับคุณแม่แต่วันเกิดนี้เป๊ะเนอะแม่เนาะ
นี่ค่ะ
เป๊ะแม่ยืนยันว่าเป๊ะ
โอเคเป๊ะ
เอาจากสระบุรีเนาะวันนี้คุณแม่อยากรู้เรื่องอะไรครับ
อยากรู้ว่าจะขายที่จักแปลงนึงเนี่ยมันจะได้ไหมที่3 ไร่กว่า
อ่ะเรื่องขายที่เนาะแล้วก็เรื่องอะไรครับคุณแม่
ๆค่ะ สุขภาพร่างกายตอนนี้ป่วยอยู่
ป่วยอยู่ขายที่สุขภาพ
ค่ะ ค่ะค่ะ
มีเรื่องอะไรอีกไหมครับคุณแม่
แล้วก็มีเรื่องว่า ลูกสะใภ้เนี่ยมันเป็นไรถึงเข้ากับฉันไม่ได้
<laughs> ปัญหาแม่ผัวลูกสะใภ้ใช่ไหมแม่
ค่ะ
ทำไมถึงเข้ากันไม่ได้
ค่ะ
จะบอกว่า แม่มีวันเกิดวันอะไรของลูกสะใภ้ไหมแม่เอาแค่วันเกิดก็ได้วันจันทร์อังคารพุธมีไหม
เอาแค่วันเขาเกิดวันอาทิตย์
พี่กล้วยพอไหมแค่เกิดวันอาทิตย์ ได้เนาะ
แล้วลูกชาย
เป็นบริวารกันนะพูดถึงนะ
เนี่ย
เกิดวันอาทิตย์
ทัศนคติหรือเปล่าจำคุณแม่
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะเอา
จ๋า
ค่ะ
ประมาณนี้แล้วกันเนาะแม่เนาะ
ค่ะเดี๋ยว
จ้ะ
ให้ฉันหายป่วยดีแล้วฉันเก็บตังค์ก่อนนะฉันดูโทรทัศน์ทุกวันแหละ
อ๋อแม่จะซื้องามเหรอ
จะซื้อคู่หูคู่งาม
โอ้ได้เลยแม่
จะซื้อมาฉีดผลไม้ เดี๋ยวฉันหายดีแล้วฉันจะเก็บตังค์
เอา ได้ตอนนี้แม่เอาตังค์ไปรักษาตัวก่อนได้สบายๆเอาให้แข็งแรงเลยนะแม่นะ
ค่ะ ค่ะ
แข็งแรงแล้วก็ซื้องามเอาไปฉีด
ดูทุกวันเลยก็ถึงบอกว่า
โอ้ขอบคุณมากขอบคุณมากแม่
น่าอยากซื้อมาฉีดผลไม้ซื้อไม่ซื้อน้อยๆด้วยนะซื้อเยอะนะใช้เยอะ
โอ้โหสุดยอดเลยน่ารักมากแม่อ่ะเดี๋ยวให้ดูดวงเลยแม่ไม่รอช้านะ
ค่ะค่ะ
นะครับคุณแม่อาสงสัยพี่กล้วยครับมาเรื่องลูก
ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแม่
สวัสดีค่ะ
หนูขอเปิดคำมาดวงคุณแม่ก่อนนะคะ
กล้วยน่ะสวยเสมอเลย
โอ้โห
โอ้โห
ดูสักรอบ
ปากหวานจริงๆคนนี้คุณแม่เนี่ย
โอ้ ยหนูเขินแน่เลยเนี่ยโอ้ย หนูสบายใจแล้วเนี่ยหนูทะเลาะกับทีมงานเนี่ยทั้งรายการแล้วเนี่ยเถียงกันเรื่องขนมเปียกปูนกับขนมคนทีคุณแม่เหมือนกันไหม
เออ
ค่ะค่ะ
หนูถามแม่ก่อนนอกเรื่องก่อน
เออ
คุณแม่รู้จักขนมคนดีไหม
ค่ะ ถนนคนดี
คนทีที่มันเป็นสีดำๆอ่ะแม่รู้จักไหม
ไม่รู้จักค่ะ
อ่ะแม่รู้จักขนมเปียกปูนไหมครับแม่สีนวล
อ๋อรู้จักค่ะ
อ่ะเปียกปูนบ้านแม่สีอะไรครับ
แม่สีเขียว
น่า
โอเคยังได้
แม่
ยังอยู่ในเกณฑ์ที่รู้จัก
หนูว่ารู้จักเปียกปูนสีเขียวแต่ทีมงานบอกว่าบ้านเขาเปียกปูนสีดำ
โอ้เขาที่เขาใช้แบบปูนสีดำน่ะก็ใช้ไข่เน่าทำแต่นี่มันไม่มีไข่เน่าก็ใช้สีใบเตย
อ๋อเด็กความรู้
โอเคเป็นนั้นว่ารู้เรื่องเก็ต
โอเคจบเรื่องขนมกันตรงนี้
หนูอะเถียงกับเขาว่าหนูไม่มีสีดำเขาก็บอกว่ามี
ค่ะ
โอเคแม่เอามาเรามาดูดวงกันดีกว่าคุณแม่
อ่ะ อ่ะขอบคุณแม่อ่ะ โอเค
คุณแม่นะคะถ้าจะขายที่แม่
ค่ะ
อืม
ถ้านายหน้าเข้านะพฤศจิกาธันวามกราถ้าจะขายที่นะ3 เดือนนี้รีบขายให้ได้เลยนะ
อืม เดือนนี้ก็ได้นะ
ดวงเปิดทรัพย์นะ
ค่ะ
อืมอืม
แม่แต่ถ้าหลังจากนั้นอ่ะขายยากแล้วก็ได้เก็งราคาได้
เหรอคะ
อืม
น้อยอ่ะ
มกรากุมภาเนี่ยนะ
พฤศจิกาธันวามกราขายเลย3 เดือนนี้ เฮงปัง
ค่ะ ค่ะ
3เดือนนี้เนาะ
ขายเลย
สาธุให้ขายได้ทีเถอะ
อืมอืม
3 เดือนนี้แม่หานายหน้าเลยขายเลยขายง่ายขายคล่องเลยนะแม่
อืม
ค่ะ
แต่พอหลังจากนั้นอะได้ไม่ตามที่ตกลงไว้จำนวน
ค่ะ
อืม
ค่ะค่ะ
เม็ดเงินน่ะน้อยลงและที่สำคัญขายยาก
ไม่คุ้ม
ค่ะ
อืมอืมอืม
ค่ะ
นะถ้าเรื่องขายที่นะต่อมา
สาธุ
แม่เกิดถ้าเขาบอกว่าถ้าคนเกิดปีขานวันอาทิตย์เนี่ยจะมีของลับใต้ร่มผ้าจริงไหมไม่รู้แม่มีไหมไม่รู้
มีของลับใต้ร่มผ้าคือยังไง
มีมี
นี่เห็นไหมทายถูกอีกแล้วใช่
มีตำหนิเหรอ
มี
มีตำหนิอีกแล้ว
อ๋อพวกไฟพวกอะไรงี้อ่ะแล้ว
เห็นไหม
ไปนอนโรงพยาบาลนะหมอก็จะขูดออกบอกไม่ได้มันเป็นปานมันอยู่ที่ตรงท้องน้อย
อืม
นั่นแหละ
อ่ะ
มี
แล้วมันมีผลยังไง
เนี่ยแม่แสดงเรื่องลูกสะใภ้แม่ผัวมันมีทุกบ้านเลยนะแม่ที่เขาไม่ถูกกัน
อืม เอา
ใช่ใช่
นะ
อันนี้คือเกี่ยวกับตรงนี้เหรอ
ใช่แต่
อ๋อ
ในเมื่อเขาเกิดวันอาทิตย์เหมือนกันอะมันเป็นวันบริวารเขาเรียกว่า
ค่ะ
อืม
เป็นวันเป็นมิตรถ้าเป็นเพื่อนก็คือเป็นเพื่อนที่คอยทะเลาะกันแต่ว่าไม่เคยจากกันอะนึกออกไหมแม่
อ๋อ
แต่แอบส่งเสริมกันอยู่งี้เหรอ
จะอยู่แบบเนี้ยใช่ แต่พอมี ตำหนิที่รับเมื่อไหร่นะ
อืม
แม่จะชนะทุกอย่างเลยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย
อืม
หนูแนะนำให้แม่เนี่ยเพลาๆลงใจเย็นลงถ้าไม่ใช่เรื่องของเราไม่ต้องไปยุ่งกับเขา
อ่า อืมอืม
ค่ะ
สุดท้ายท้ายที่สุดแล้วเขาไม่ใช่ลูกเราแม่
อืม
ขนาดลูกเรายังสอนยากเลย
อืม
นับภาษาอะไรกับลูกคนอื่น
ค่ะ
เนาะ
คุณแม่อันนี้หนูฝากนิดนึงนะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
อ่า
เนาะไม่เป็นไม่
ค่ะ
ช่างเขาเหอะแม่
อ่า
เขาจะอะไรก็แล้วแต่แต่
ค่ะ
ลูกชายเราต้องอยู่ในโอวาทนะอันนี้หนูพูดเลยนะ
เออ
ต้อง
โอ้ใช่ลูกชายดูแลดีมาก
เอองั้นโอเคละถ้าอย่างนั้นนะอืม
นั่นแหละ ช่างเขาแม่ช่างเขาเลยเพราะว่าลูกตัวเองอะสอนได้แต่ลูกคนอื่นสอนไม่ได้แม่สอนยาก
ค่ะ
อืม
นะต่อมา ปีนี้นะแม่นะย่างเข้า73ปีเต็มเนี่ย
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ยังมาถึง1 เดือนอยู่เลยเนาะ
อืม
พอ73 ปี6
ค่ะ
เดือนเนี่ยแม่มี plan ไหมปีหน้าว่าจะทำบุญใหญ่มีการทอดกฐินมีอะไรไหมดวงแม่ปีหน้า
ใช่มี
มี
จะทำใหญ่เลยอ่ะ
จะทำบุญใช่จะทำบุญ
ถ้าขาย
อืม
ใหญ่
ที่
เนี่ย
ตรงนี้ได้ทำใหญ่เลย
อ่า
ได้ทำอยู่แล้วแม่ได้ทำดั่งใจหวังเลยถ้าแม่หวังแบบนี้ขายที่ได้แน่นอนอันนี้หนูกล้าการันตีได้เลยเพราะว่า
อืม ได้ทำบุญด้วย
เออสาธุให้ได้จริงๆเถอะ
หนูไม่ นะ ขอให้แม่อยากให้แม่ขายได้ยังเลยเนี่ยแล้วแม่โทรมาบอกหนูด้วยนะ
จ้ะ
อืมว่าขายได้แล้ว
ใช่อยากแบบอยากให้ขายได้วะเข้าใจแหละบางคนทรัพย์เยอะเกินแม่มรดกเยอะอยากขายบ้างเล็กๆน้อย
เฮ้ย <laughs> จริงเหรอแม่
ไม่รู้มัน
อยากระบายมรดกออกเหรอ
บอกตรงเลยบอกตรงเลยมันดูแลไม่ทั่วถึง
อ
ๆนี่เห็นไหมื
ฉันก็มีน้อยคน
ม โอ้ยบางคนก็มีปัญหาเรื่องการดูมรดกไม่ทั่วถึง
แม่มีกี่พันไร่แม่
ไม่ถึงพันไร่หรอกมีแค่20 กว่าไร่เองแต่ไปขายนอกกระเด็น
อืม
20 กว่าไร่ขายนอกประเด็น
โอ้
ที่สระบุรีคุณผู้ชมก็รู้อยู่ราคาเม็ดเงินเท่าไหร่
ที่สระบุรีนะเออนะดูแลไม่
นะ
เฉพาะตำบลชะอม
ทั่วถึงเนาะก็เลยอยากขาย
นะคุณแม่ไม่เป็นไรหรอกน่าจะ
ครับ
นะ
ขายได้แน่อันนี้หนูกล้าการันตีได้เลยนะ
ค่ะ
อืม
3 เดือนนี้แหละแล้วพอปีหน้ามีความมี
ค่ะ
plan อยู่ไงก็คือทำบุญใหญ่หนูทักไปเลยไหม
อืมอืม อืมอืม
ค่ะ
ส่วนสุขภาพก็ธรรมดา
เป็นยังไงบ้าง
เดี๋ยว
เนาะแม่เนาะมันเป็นอะไรที่
ค่ะ
ตามวัย
ตามวัยชราแต่ในเรื่องของพีคไม่ค่อยมีเหมือนกับว่า
อืม
ถ้าเรื่องเกี่ยวกับปัญหาร่างกายถ้ามันมีปัญหาจริงๆก็คือน่าจะเกี่ยวกับมดลูกแหละ
อืม
ตรวจเช็คดูนะแม่นะเกี่ยวกับช่องท้องมดลูกช่องท้องท้องน้อยอะแต่อย่างอื่นไม่ค่อยมีปัญหาอะไร
ค่ะ
อืม
ค่ะ
เนาะ ไม่ค่อยมีอะไรน่าเป็นห่วงใช่แม่
ตรวจร่างกายเป็นประจำตามที่หมอบอกก็พอ
สำคัญเลยก็คือสภาพจิตใจ
ค่ะ
เอาจริงๆไหมเรื่องแม่ผัวลูกสะใภ้อะ
อืม
เป็นกันทุกบ้านแล้วนะแม่
ครับ นะ
แม่ไม่ต้องกังวลหรอก
เออ
ดีอย่างหนึ่งห
<coughs> ป้าก็ว่าเลย
นูดีอย่างหนึ่ง
ฉันนี่ไปเขาเป็นคนอำนาจเจริญไง
ครับ
อ๋อจ๋าเล่ามาเลยเล่ามาเลย
อ๋อเนี่ยนี่ฉันไปแต่งมาแล้ว
อืม
ฉันอยู่2-3 เดือนฉันก็ไปบ้านเขา
อืม
อย่า
เขามาคบกับลูกฉันที่แรกๆเลยนะ2-3 ปีเขาดีมากเลยนะ
อืม
จ้าแม่
แรกๆดี
แล้วมาตอนนี้ออกไลน์ให้เห็นน่ะ ฉันก็เลยบอกก็ไปก็ไปบ้านเขา
อก
อืม
ทำไมถึงลูกเลี้ยงลูกยังไงอะแม่งเป็นอย่างนี้ก็เลยว่าอย่างนี้ก็พ่อกับแม่เขาอะ
อืมอืม
มันเป็นยังไงอะแม่เขาเถียงแม่เหรอ
เขา ออกลายยังไงแม่เออออกคำว่าออกลายของแม่เนี่ย
<laughs> บอกไม่ถูกมันหน้ามือไปหลังมือ
อ่ะ
อย่างเช่น
แต่ทีนี้ลูกฉันน่ะดี
พูดจาไม่เพราะงี้เหรอแม่
พูดจามัน
ไม่น่าฟัง
ทำอะไรมันเปลี่ยนไปหมดเลยอ่ะมันเป็นอะไรอ่ะก็เลยว่าอย่างนี้เป็นอะไรคิดอะไรอยู่ก็ว่าอย่างนี้เนาะ
อ่า อ่า อืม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 
ฉันก็เจ็บป่วยอยู่ก็ว่าอย่างนี้เนาะ
อืมอืมอืม
เพราะว่าตอนนั้นมันฉีดยาเข็มเลย15,000ต้อง10
อืม
เข็มอ่ะ
อืมอืมอืม อ่ะอาจจะแบบ
อืม
เขาก็ยิ่งสุขภาพออกจากโรงพยาบาลมาก็ไม่ค่อยจะแข็งแรง
ครับ
จ้ะคุณแม่
ก็บอก ทำอะไรก็ทำเท่าที่ทำได้ทำไม่ได้ก็ไม่ต้องทำก็ว่าอย่างเงี้ยเนาะ
อืมอืม อืม อ๋อ
อืม
นี่พ่อปู่เขาก็บอกมันทำกับข้าวไม่อร่อย
ทำกับข้าวไม่อร่อย
อ๋อปูปู
<laughs> เดี๋ยว เรื่องทำกับข้าวไม่อร่อย
อ๋อคุณพ่อบอกแม่เหรอว่าทำกับข้าวไม่อร่อย
เออเออ อ่าอ่า
ได้ฉันไปนอนโรงพยาบาลกลับมาเขาบอกตาแกยังไม่กลับมาฉันกินข้าวไม่ได้ฉันตายแน่
อ๋อ
อืม
ลูกเอาตายไปเลยจะได้ติดเผา
<laughs> คุณแม่
อ๋อหนึ่งเลยก็คือทำกับข้าวไม่อร่อยเขาไม่ปรับปรุงใช่ไหมให้กินของไม่
เออ
ใช่
ดีใช่ไหมแม่
เขาก็มาอยู่ภาคกลางต้องเป็น20 กว่าปีนะทำไมถึงไม่เปลี่ยนแปลง
อ่าโอเคผมเริ่ม
อื ม
ก็แค่นี้แหละเรื่องแค่นี้เองไม่มีเรื่องอะไรหรอกแต่
มองภาพออกแล้ว อ่า
โอ้ยแม่ไม่ต้องเป็นห่วงทุกบ้านแหละมีหมดแหละแม่
ลูกฉันดี ใช่
เดี๋ยวปรับกันไปเนาะปรับกันไปดีกว่าแม่
ผัวลูกสะใภ้อะเนาะ ใช่อยู่คนละบ้านดีสุดนะ
เนาะ เออ
ค่ะ
เนาะแม่เนาะเดี๋ยวขอ
นะ
แล้ว
ให้แม่ขายที่ได้แล้วก็ได้ทำบุญใหญ่นะ
เออ
ค่ะ
แม่นะเพราะดวงแม่เนี่ย
เอาเรื่องตรงนั้นก่อน
ค่ะ
ได้ทำบุญใหญ่แน่นอนแสดงว่าไม่ต้องขาย
เออ
ค่ะ
ที่ได้แน่
เออ
ฉันจะดูให้ลูกสาวฉันได้ไหมเนี่ย
ๆได้สิจ๊ะมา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 
เออสักเรื่องหนึ่งก็ได้แม่มา
ค่ะเนาะเนาะ ลูกสาวฉัน
จ้ะ
ปีมาเมียปีมาเมีย
ปีมาเมีย
ปีมาเมียเกิดวันอาทิตย์วันที่1เหมือนกัน
เออ
ที่1เดือนพฤศจิกาเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ที่ 1
จ้ะจ้ะ
เอาให้แม่นนะแม่จ๋า
เดือนเข้าพรรษาเดือนอะไรวะ เดือน8น่ะ
อ่า
เดือน 8วันที่1เดือน8
เดือนแปด
อืมอ่ะ
ก็เกิดค่ะ
อ่า
อายุเท่าไหร่ละแม่บอกอายุให้หนูหน่อยได้ไหม
ตอนนี้เขาอายุเขา45
45
45จริงๆไม่โกหกนะ
ไม่โกหก45จริงๆ
อ่า
โอเคไม่จำแม่นนะ45จริงๆนะ
อ่า
ค่ะค่ะ
อ่าอ่าอ่า
แม่มีลูกกี่คนเนี่ย
สองคนค่ะผู้หญิง
สอง
อ๋อก็คือ
คนผู้ชายคนแ
คน
มี
ต่ผู้หญิงเขาทำงานการดีก็ทำกระทรวงพาณิชย์
อืม
อื มไม่ต้องไม่น่าห่วงเลย
อันนี้แม่อยากจะดูว่าเขาจะ
คนนี้ไม่ห่วงคนนี้ไม่ห่วงดูแล
อ่า
ดีมากๆ
แม่น่าจะห่วง
แต่ทีนี้เขาขับรถ
ห่วง
แต่บ่อยเขาก็จะขับรถไปกลับไปกลับ
อ่าอ่า ครับแม่น่าจะห่วงลูกชายเนาะเรื่องลูกสะใภ้
ลูกชายก็ไม่ห่วง
<laughs> อ๋อ
ลูกชายเขาก็กำลังจะสร้างบ้านเขา
เออ เออก็เป็น จะเป็นธรรมดา
มามาหนูบอกให้นะอันนี้หนู
อ่า
ค่ะ
ดูแบบผิวเผินให้นะแม่นะ
ดูกลางๆเนาะแม่เนาะ
ใช่เอาดวงช่วงอายุของคนเกิดวันอาทิตย์ให้นะ
อืม
ค่ะ
แม่ให้ระวังเรื่องระวังบอกลูกนะให้ระวังเรื่องขับรถขับลาหรือเกิดถ้อยความถ้อยคดีนะ
อืมยังต้องขับไปขับมา
ช่วงนี้จนไปถึงอายุประมาณ45ปี9เดือนนะคะไม่รู้ว่ากี่เดือนแล้วนะหนูไม่มั่นใจในวันเดือนปีเกิดนะ
เออ ก็อีกประมาณเกือบปี
ถึงจะหมดใช่ไหม
อืม
ใช่ค่ะถึงจะหมดเคราะห์นะคะแม่
อืมอืม
ให้ระวังนิดนึงนะแม่นะ
ก็เพิ่มความระมัดระวังขึ้นอืม
หรือถ้าสมมุติว่าไม่มีเรื่องเกี่ยวกับอุบัติเหตุก็จะมีเกี่ยวกับเกิดถ้อยความ
อ่า
บอกลูกหน่อยนะแบบ
คดีความอาจจะมีความกระทบกระทั่งเกิดคดีขึ้นได้อ่า
ถูกต้อง อย่าเซ็นอะไรมั่วๆนะแม่
อืม
บอกเขาหน่อยเดี๋ยวเผื่อเขาให้โทษ
ค่ะ ค่ะ
อืมอืมอืม
นะ
ค่ะค่ะ
จ้าคุณแม่
อืมค่ะ
ไม่ค่อยน่าห่วงแม่สบายใจได้เลย
อืมอืม
ชิว
เออค่ะ
แถมพึ่งพาได้อยู่แล้วอืมสบาย
ๆใช่ สบายมาก
ค่ะ
นะแม่นะ
ขอให้ฉันขายที่ได้ฉันจะซื้อคู่หูคู่งามเยอะๆ
เดี๋ยวเขา
อุ้ยขอบคุณมากครับคุณแม่
โอ้ฉีดผลไม้ทั้งทุเรียนทั้งมะยงชิด
โอ้โห
เดี๋ยวถ้าฉันขายที่ได้ทำบุญใหญ่ฉันจะโทรบอกคุณกล้วยนะ
ได้เลยขอบคุณแม่
ขอบคุณค่ะคุณแม่ ขายได้อยู่แล้วแน่นอน
ค่ะ
นะ
จ้าจ้าสวัสดีจ้าคุณแม่
ครับสวัสดี
ค่ะสวัสดีค่ะขอให้คุณกล้วยสุขภาพแข็งแรงให้อยู่สวยๆรวยๆเยอะๆนะ
ครับนะ
ขอบคุณค่ะคุณแม
แม่รับไปต่รงนั้นคนเดียวเลย
ค่ะ แล้วคนข้างๆใครอ่ะฉันลืมชื่อแล้ว
คุณดินคุณดินคุณดิน
<laughs> ไม่เป็นไรคุณแม่ ได้
มีคู่ครองหรือยังมีคู่ครองหรือยัง
อ๋อมีคู่ครองเรียบร้อยแล้วครับคุณแม่
เดี๋ยว
แล้วจะ
ขอให้สุขภาพแข็งแรงเหมือนกันนะแค่นี้แหละค่ะ
ครับ ครับผม ขอบคุณครับนึกว่าจะหายลูกสาวนะโอเค
ค่ะ
ขอบคุณครับคุณแม่น่ารักจังนะครับเป็นหนึ่งสายตอนแรกฟังเรื่องแม่ผัวลูกสะใภ้ยังพอมีเวลาไหมครับเอาอย่างได้นะก็แอบเป็นห่วงนึกว่าเรื่องร้ายแรง
จ้า
<laughs> ก็ไม่แรงมากก็ไม่แต่ปัญหาแต่ละคนไม่เท่ากันนะครับต้องเข้าใจคุณแม่ด้วยนะยังไงก็คนวัยนี้สุขภาพ
ทำกับข้าวไม่อร่อย ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วพี่กล้วย 4 70 ขึ้นเนี่ย ยิ่งเขาเรียกว่าคนแก่ยิ่งอายุขึ้นก็จะความรู้สึกจะเป็นเด็กลงคุณเคยได้ยินไหมแล้วเนี่ยน่ารักมากนะเรื่องคุณพ่อมันทำกับข้าวไม่อร่อยถ้าแกไม่กลับมาฉันทน
ใช่
คือขับก็ขำแต่แบบ
เข้าใจ
สงสารนะคือกับข้าวไม่ถูกปากอะคุณคนแก่แบบ
เข้าใจใช่
ยังไงก็ปรับกันได้ปรับผมว่าเรื่องลูกสะใภ้ไม่ร้ายแรงมากหรอก
ค่ะ
เขาเรียกว่าพอก่อนแต่งก็เป็นธรรมดาแหละยังไม่ได้มาอยู่ด้วยกันยังไม่ได้แบบว่าใกล้ชิดกันมาก
ให้เกียรติซึ่งกันและกันใช่
นะคุยกันดีๆบางทีคนต่างวัยคุยกันคนละเหตุผลบางทีคุณแม่ก็อาจจะทำไมไอ้นี่มัน
อืม
นะลองเปิดใจคุยกันดีๆผมว่ายังไงถ้าพื้นดวงเนี่ยเกื้อหนุนกันอยู่แล้ว2คนเนี่ยสบายๆนะครับยังไงก็คุยกันขอให้ราบรื่นกันทั้งครอบครัวแล้วกันเดี๋ยวพักสักครู่หนึ่งช่วงหน้าเรามาลุยเรื่องราหูกันต่อครับ
ค่ะ ราหูกันต่อนะคะ
คู่หูคู่งาม